สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook Fanpage นะคะ วันนี้นะ เราจะพาไปชมบรรยากาศทะเลสาบนะคะ อิหร่านมีทะเลสาบนะจ๊ะทุกคน ทะเลสาบอยู่ใจกลางเมืองหลวงเตหะรานของประเทศอิหร่านนะคะ มีทะเลสาบหลายแห่งนะจ๊ะ บางคนเห็นเพื่อนๆถามบ่อยมาก อิหร่านแห้งแล้ง อิหร่านแห้งแล้งนะคะ อิหร่านมีทะเลสาบนะจ๊ะเธอ ทะเลสาบน้ำจืดนะจ๊ะ ใจกลางเมืองอยู่เตหะรานนะคะ แถวบ้านนะคะ ไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นกัน บรรยากาศสวยงามมากนะคะที่นี่นะ ประมาณเวลาตอนนี้ตี 4:30นะคะ ตี 4:30ฟ้าสว่างแล้วนะคะ ตี 4:30ฟ้าเริ่มสว่าง ประชาชนก็เริ่มมาออกกำลังกายสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ เตหะรานเมืองหลวงของประเทศอิหร่านนั้น อยู่ใจกลางหุบเขานะ ไม่ว่าคุณจะขับรถไปไหนมาไหน คุณก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามตลอดนะ มองเห็นหุบเขาอยู่ล้อมรอบตัวเมืองเต็มไปหมด บางวันอากาศดี บางวันอากาศมีมลพิษมากมายนะคะ ข้อเสียเพราะว่าเตหะรานอยู่ในแอ่งและอยู่ใจกลางแอ่งของหุบเขานะ อากาศไม่ระบายออกไปนะ ก็เลยทำให้มีมลพิษเยอะนะคะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกหรือท้องฟ้าปลอดโปร่งก็จะอากาศบริสุทธิ์สวยงามประมาณนี้กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ ประชาชนชาวอิหร่านนะคะ ประมาณสักตี 5นะคะ เขาก็จะเริ่มออกมาเดินกันนะคะ เดินชมสวนชมนกชมไม้นะ ในช่วงฤดูร้อนนะ เพราะว่ามันสว่างเร็วนะ ตี 4:30ถึงตี 5นะคะ เป็นต้นไป เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้วก็สว่างเร็วขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นเร็วนั่นเองนะคะ ทุกคนก็มาออกกำลังกายนะ มาชมบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ถึงจะเป็นชาวมุสลิมหรืออิสลามนะคะ เขาก็ออกกำลังกายนะ แต่งตัวตามที่เห็นเลยนะจ้า หนุ่มสาวออกมาแต่เช้านะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ นี่นะคะ น้องคนนี้ก็แบบแต่งกายแบบมิดชิดคลุมผมแบบนี้นะจ๊ะ มาออกกำลังกายจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นคนสูงวัยนะคะ ก็จะออกกำลังกายกันเยอะมากนะคะ มาเดินตามสวนแบบนี้นะ ดูสิคะทุกคน สวนบรรยากาศสวยขนาดนี้นะคะ สวยอลังการขนาดนี้นะ ไม่ออกกำลังกายยังไงไหวนะคะ ทุกคนก็จะตื่นมาเดินตอนเช้าๆนะ อากาศดีมาก 24-25 องศานะ ตอนเช้าอากาศดีมากบอกเลย แล้วอิหร่านนะ เตหะรานเมืองหลวงหรือทั่วประเทศนะคะ เขารณรงค์การทำสวนสาธารณะปลูกต้นไม้นะ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนทั่วกรุงเตหะรานนะ ก็จะมองเห็นสวนสาธารณะ